สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันยามมื้อเช้าอีกแล้ว นำบรรยากาศอันสดชื่นสดชื่น ฝากพี่ฝากน้อง สิพาพี่น้องไปยามหนูยามมื้อเช้า เพราะใส่ไว้หลายหลังอยู่ สิหมานบ่มื้อนี้นะครับ ไปเบิ่งกัน เตะบอลขัดขาพี่น้อง โอ้ ย่างยาก โอ้ ควายออกมากินหญ้าแต่เช้าเลย หลักนี่คือล้มนะ เป็นหยังคือล้ม หนูลากพี่น้อง โอ้ย ลากอยู่แต่บ่ถืก ล้มไปเลย โอ้ โพดโพแต่สิได้หางใหม่เด้อ หลักสักบ่แน่นปานใดพี่น้อง โอ้ ว่ามัน มันแล้ว ตอนแลงเดี๋ยวสิได้มาหางใหม่พี่น้อง โอ้ สิได้เฮ็ดหลักมาใหม่ เพราะสักให้มันอยู่ สักบ่อยู่พี่น้อง ไปทางนี้ พานลูดไปเบิดเลยพี่น้อง บ่ถืก โอ้ เก่งแท้ เก่ง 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 หลักนี้ก็บ่ถืก น้ำหมอกลงจนเปียกกันเลยพี่น้อง หลังนี้ก็บ่ถืกครับพี่น้องครับ หลังนี้ก็บ่ถืก หลังนี้ก็บ่ถืก หลังนี้ก็ แต่ฟังสาไปจั่งใด แต่ฟังสาก็บ่ถืก <coughs> ตะเว็นบ่ทันได้ขึ้นพี่น้อง เป็นครึ้มๆ คือจั่ง คล้ายๆ กับคือจั่งฝนสิตกบัดหนึ่ง ฝนสิรินนั่นแหมพี่น้อง ตะเว็นยังบ่ทันได้ขึ้นเลย โอ้ หลุดอีกแล้ว ก็คือเก่งแท้ เอา ยามไปเส้นที่ค่อยนำทีหลังพี่น้อง แหม เหยียบเลยพี่น้อง <laughs> นี่ก็บ่วง หนูเหยียบบ่วงไปเลย แพ้แล้วเสียเลย คักแท้ เหยียบหลุดยาวไปเลย นี่ก็หลุดไปเลย บ่วงหลุดยาวไปเลย สี่หลังนี่หลุดไปเลย หนูใหญ่บ่ บ่หลม หลุดยาวไปเลย ค่อยนำหางทีหลังพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศเย็นๆ ชื่นๆ คือฝนสิตกอีหลีล่ะพี่น้อง เอา เมื่อคืนเขาแมวล่า เมื่อคืนมีแมวล่าครับพี่น้องครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ขอบคุณพี่แยมเด้อ พี่แยมนะครับ พี่แยมทางต่างแดน ได้ให้มาลัยน้ำใจมา ให้มาลัยน้ำใจพ่อพญามานะครับ พี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ ขอให้พี่แยมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่แยมเด้อนะครับ ที่ได้ให้มาลัยน้ำใจมา ก็สิสำหรับแมวล่าเมื่อคืนนี้นะครับ ขอให้มีความสุขหลายๆ ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง พุ้นแดงจึ่งขึ่งอยู่ กำลังลิบลี่ลิบลี่ขึ้น บังต้นไม้อยู่พุ้น โอ้ ตะเว็นจั่งได้มาแดงคักแดงแน่เลย โอ้นะ โอ้นะ วันที่ 30 นี่ อย่าลืมครับพี่น้องครับ ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ราคา 139 บาทครับพี่น้องครับ บ่แพง บ่แพง ศิลปินรับเชิญของเฮาก็มี พิมพา พรสิริ เจ้าของผลงานเพลงน้ำตาเมียซาอุมาแล้ว <coughs> มาพ้อพี่พ้อน้องแล้ว พร้อมกันนั้นก็มีไอ้ลูกแพรอุไรพรก็มา เจ้าของผลงานเพลงหลายผลงานเพลงครับพี่น้องครับ แล้วก็มีดอกฟ้าเพชรภูพานมาหาพี่น้องคือกัน ดอกฟ้าเพชรภูพานก็มาครับพี่น้องครับ ดอกฟ้าเพชรภูพานมา บ่วงหลังนี่ก็หลุดคือกัน โอ้ คือเก่งแท้ หลังนี้ก็บ่ถืก หลุดหลังนั้น คุ้มค่าครับพี่น้อง พร้อมครับ ศิลปินทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวง ลำเป็นเรื่อง ให้พี่ให้น้องฟังจนจบเรื่องเลย ฟังจนจบเรื่อง ฉะนั้นแล้ว 139 บาทบ่แพงครับพี่น้องครับ เพราะว่า ทีมงานเรายังออกไปทางนอกบ่ทันได้พี่น้อง หนูก็เก่งพอหนูพี่น้อง บ่ถืกเลย หลุดไปท่วงทุกวันเลย ช่วงบ่ายๆ ค่อยสินำใส่พี่น้อง เบิ่งแต่เวทีก็คุ้มเลยพี่น้อง สวยงามขนาดเลย สีหวานปีนี้นะครับ ออกแบบโดยป๋าอำนาจ เมื่อคืนแมวล่าก็จนดึกครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ทุ่มครึ่งจนฮอด 5 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่านิดๆ นะครับ ม่วนกันกุบทีบแล้วเมื่อคืน ก็ขอบคุณเจ้าของมาลัยน้ำใจนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่แย้มนะครับ ที่ให้มาลัยน้ำใจพ่อพญามานะครับพี่น้องครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ให้มา 2,000 ก็ให้ร่ำรวยขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าไปเลยนะครับ สนับสนุนทีมงานสาวน้อยด้วยดีเสมอมานะครับ สำหรับพี่แย้มนี่เป็นคนมีน้ำใจงาม ก็ขอให้มีความสุขหลายๆ เด้อพี่แย้มเด้อนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยพี่น้องนะครับ ใกล้แล้ว ใกล้ถึง 20,000 ซับสไครบ์แล้วครับพี่น้องครับ เข้ามากดไลค์กดซับสไครบ์หลายๆ นะครับพี่น้องครับ กดกระดิ่งกดติดตามดูๆ หลายๆ ให้พ่อพญาแน่นะครับ ใกล้แล้ว ใกล้ที่ถึง 20,000 ซับสไครบ์แล้วนะครับพี่น้องครับ เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอให้มีความสุขกันหลายๆ รักษาสุขภาพนำนะครับ โรคภัยไข้เจ็บมันหลายช่วงนี้นะครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ